วิธีสังเกตเบื้องต้นนะครับ ว่าน้ำยาแอร์รั่วไหม สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ ToyotaAlphard Vellfire นะครับ คันนี้มาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะครับ จากการตรวจเช็คเบื้องต้นพบว่าน้ำยาแอร์ขาดนะครับ เดี๋ยวเราจะมารื้อระบบตรวจเช็คดูครับ คาดว่าตู้แอร์น่าจะรั่วครับ วิธีสังเกตเบื้องต้นนะครับ ว่าน้ำยาแอร์รั่วไหม ถ้าน้ำยาแอร์เริ่มรั่ว มันจะมีอาการดังนี้ครับ 1. แอร์สองฝั่งจะเริ่มเย็นไม่เท่ากันครับ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะเย็นกว่า หรืออีกอาการหนึ่งก็จะได้ยินเสียงน้ำยาฉีดด้วยครับ มีเสียงน้ำยาฉีดเหมือนเราฉีดน้ำแต่สายยางไม่เต็มครับ จะดังฉีดเบาๆครับ สันนิษฐานได้เลยครับ ถ้ามีอาการอย่างนั้นมีจุดรั่วซึมแน่นอนครับ ไม่ควรใช้จนแอร์ไม่เย็นนะครับ ถ้าเริ่มมีอาการแนะนำให้นำรถเข้าอู่หรือเข้าศูนย์ตรวจเช็คครับ เพราะว่าน้ำยาแอร์รั่วน้ำมันคอมก็จะรั่วออกไปด้วยครับ ถ้าน้ำมันคอมในตัวคอมน้อย ก็อาจจะทำให้คอมมีปัญหาได้ครับ